สวัสดีครับผม สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ ในนี้จะให้ดูแม่สามสีอยู่ในกรงนะคะ วันนี้นุกทำคลิปขึ้นมา ดูถุงทองนอน <laughs> วันนี้นุกทำคลิปขึ้นมา อยากจะกราบขอบพระคุณแม่นานะคะ ที่เมตตาสนับสนุนค่าอาหารน้อง ความเป็นอยู่ของน้องนะคะ วันนี้นุกวางแผนว่า นุกจะไปซื้ออาหารมาไว้ให้น้อง แล้วก็พาน้องไปรับวัคซีนรวมด้วยนะคะ แต่ไม่แน่อาจจะไม่ใช่วันนี้ไปรับวัคซีนแต่วางแผนไว้นะคะ น้องจะได้ไม่ต้องเป็นหัดแมวอีก ก็แม่นาได้เห็นคลิปของนุกนะคะ แล้วแม่นาก็สงสารถุงทองกับสามสี ยังไงอะนุกก็จะไม่ลืมบุญคุณแล้วก็จะตอบแทนด้วยการเป็นคนดีนะคะ แล้วก็ YouTube ปังปอนลูกแม่เกียงด้วยนะคะ ที่เมตตานุกนะคะ ทั้งสองท่านนี้มีบุญคุณกับนุกมากเลย นุกจะไม่ลืมบุญคุณแล้วก็จะดูแลน้องให้ดีแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำดีนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นาอย่างสุดซึ้งนะคะ ที่เมตตานกแล้วก็ถุงทองแล้วก็สามสีนะคะ แม่เกียงอีกคนนะคะที่เมตตานกที่ช่วยตั้งแต่แรกเลยค่ารักษาน้องตอนน้องป่วยนะคะ แล้วก็มีแม่นามาอีกคนที่เมตตานกโหถือว่าเป็นบุญมากๆเลย กราบขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ